สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูไมค์อีกแล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นักเรียนจะเรียนหน่วยฤดูหนาวกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นหน่วยที่ ยี่สิบสอง ค่ะ หน่วยฤดูหนาวนะคะ ในวันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่ ยี่สิบสอง หน่วยฤดูหนาวนะคะ แล้วก็เรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ให้นักเรียนหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หน่วยที่ ยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ สี่ เลยนะคะ หน้านี้เลย คำชี้แจง ให้นักเรียนนับจำนวน ตุเติมลงช่องว่าง แล้วระบายสีให้สวยงาม อ่า เดี๋ยวนักเรียนมานับพร้อมครูไมค์แล้วมาเขียนตัวเลขกันนะคะ นักเรียนหยิบดินสอให้เรียบร้อยเลยค่ะ ภาพแรกคือภาพผ้าพันคอ นักเรียนมาช่วยครูไมค์นับได้ไหมว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่ผืน ถ้าพร้อมแล้วไปนับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า นักเรียนก็เขียนเลขสามลงไปเลย เลขสาม หยักหยัก อ่า ต่อไปถุงมืออยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ มาดูซิว่าถุงมือมีจำนวนเท่าไหร่ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีจำนวนทั้งหมดสี่เขียนเลยค่ะ เลขสี่เรือใบ ต่อไป ที่ใส่หูกันหนาวนะคะ มีทั้งหมดกี่อัน ไปนับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า มีทั้งหมดสิบอันค่ะ ใส่เลยค่ะ เลขสิบมีหนึ่ง นำอะไรคะ ศูนย์ อ่า นักเรียนเขียนแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ รองเท้าบูทมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ มานับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดแปด นักเรียนก็ใส่เลขแปดกลมๆลงไปเลย อ่า ต่อไปหมวกไหมพรม มีทั้งหมดเท่าไหร่นะมานับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ใส่เลยเลขเจ็ด เฉียงเฉียง ต่อไปเสื้อกันหนาวแขนยาว มีทั้งหมดกี่ตัว มานับกันค่ะ หนึ่ง สอง ใส่เลขสอง คอ เป็ดลงไปเลย เรียบร้อยแล้ว เมื่อทำเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีนะคะเด็กๆ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็หยิบแบบฝึกคัดภาษาอังกฤษ A ถึง Z เล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปหน้าสองนะคะ จะเจอตัวนี้คือ B นะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนฝึกเขียนอักษรภาษาอังกฤษและระบายสีรูปภาพให้สวยงาม ตัวนี้เป็นอักษรภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า B B bird นกนะคะ bird สะกดดังนี้ B I R D bird นกนะคะ ครูไมค์จะให้นักเรียนเขียนทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก ดูตรงนี้ที่ครูไมค์ชี้ค่ะ อันนี้เรียกว่า B พิมพ์ใหญ่ อ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ B อันนี้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะ B เหมือนกันเลย แต่เป็นตัวพิมพ์เล็ก จำไว้นะคะ ภาษาอังกฤษมีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กค่ะ นักเรียนก็เขียนตามรอยประให้เรียบร้อย แล้วก็ที่ครูใหม่เว้นว่างไว้ให้นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ก่อนจะไปเขียนไปดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันเลยค่ะ
Capital letter B.
อันนี้จะ เป็น B ตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะนักเรียน
Start with one, two, and three, and small letter B.
B ตัวพิมพ์ใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปไปดู B ตัวพิมพ์เล็กกันนะ คะ
Start with one and two.
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ง่ายนิดเดียวเองนะคะ แต่ภาษาอังกฤษนักเรียนต้องจำไว้ทั้งสองอย่างเลยนะ ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก สู้ๆนะคะเด็กๆ และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้ครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย